วันนี้ทำอะไรเนี่ย มาทำอะไร
ใส่ปุ๋ย
ไม่ว่า พรวนดินใส่ปุ๋ย มีพริก มีดอกไม้ด้วย
ดอกไม้ขึ้นเองก็เลยพรวนให้ดอกไม้
ใกล้แล้วครับผมเห็นว่า พริกกำลังออกดอกสวยๆเลยปะ มะเขือต้นนุ่นเห็นปะ มานี่เย็นๆครับผมมาอยู่หลังบ้านเนาะ เด้อ นี่ครับใส่ปุ๋ยแล้วครับผม เพิ่นเมื่อกี้เพิ่นพรวนดินไว้ พรวนดิน พรวนดินพริกใส่ปุ๋ย ดูดอกครับผมถ้าบ่ใส่ปุ๋ยมันก็บ่ได้กินเนาะ แต่ก็รดน้ำครับผม ตอนเย็นๆ มารด น้ำ ไปแล้ว อันนั้นมะเขือเทศครับผมต้นมะเขือเทศ นี่ ต้นนี้กำลังออกดอกครับผมมะเขือเทศนี่ มีหลายอย่างนี่ก็คือพริกครับผม ต้นข่าครับผม ต้นข่าเนาะ นี่มะเขือครับผม ต้นมะเขือ2 ปีแล้วนะครับผมมะเขือ2 ปีแล้ว นี่มีลูกให้กินแล้วครับลูกเม่งๆใหญ่ๆก็สาดีนะครับสองลูก ต้องเก็บไปซุปใช่ไหมพี่น้อง พริกพร้อม อันนี้ ใครเรียกผักอะไรผักขมใช่ไหม อันนี้ลวกกินจิ้มน้ำพริกได้เนาะครับผมตอนนี้ อันนี้ก็ใบกะเพรา อุ้ยสะอ่อนผัดกะเพราเนื้อ จะซื้อเนื้อมาผัดกะเพราแล้วล่ะ นี่พริกพร้อม มาในสวนหลังบ้านนี่ไม่อดครับผม มีทุกอย่าง นู่นครับพริกเฮาเนาะ บรรยากาศหลังบ้านเฮาโอ้มะเขือ เดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างหนึ่งครับผมเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่ง อันนี้กระเบื้องครับผมเนี่ยเห็นไหม ขาวเต็มต้นเลยอันนี้พริกหอมเนาะเม็ดสีขาวดิพริกหอมครับผมพริกหอมเนาะ คือพริกหอม บ้านมันก็รดมะนาวไม่เรื่อยครับผม ตอนเย็นๆหลังบ้าน ค่ะ อันนี้ต้นมะเขือพวงกำลังใหญ่แล้วครับผมต้นนุ่นมีลูกแล้วต้นใหญ่ต้นใหญ่ตรงนี้ นะครับผมบรรยากาศดีดีลมพัดเย็นเย็นเนาะแต่ตอนกลางวันร้อนร้อนครับผมเย็นๆทั้งกับรดน้ำพักกันครับผม กับบรรยากาศ นี่มะเขือ เป็นไงดอกก็สวย ดอกสวยลูกอร่อยครับผมโอ้ข้างในมีลูกหนึ่ง ครับผมวันนี้เราจะถ่ายเป็นคลิปยาวๆไปเลยนะครับผม มาดูบรรยากาศหลังบ้านเรานู่นต้นมะม่วงลูกขาวๆมะม่วงเป็นพวเลยครับผมใครชอบอยากมะม่วงมา นู่น อันนี้ก็พริกอีกแล้วดูนะ โอ้โหดอกขาวคุดเลย เม็ดเขียวๆครับผม มาฝั่งนี้ก็ เม็ดแดงๆ รับรองอร่อยแน่นอน ผู้ใดบ่มีนะครับเด้อ มาหลังบ้านได้ทุกอย่างครับผม พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชาย ตะไคร้เนาะ มะละกอ ขาดมะนาวก็มีอ่ะครับผมมะนาวก็มีลูกแล้ว เก็บไปตำส้มได้เลยครับผม ผักแกล้มก็น่าจะมีเหมือนกันนะผักเรือไปแกล้มมะเขือได้ ดูมะม่วงครับผมนี่เนาะมะม่วงมองไกลๆยังเห็นเลยนะครับผม เห็นไหมเห็นมะม่วงไหมครับผม นี่แหละครับผม เขาเรียกว่า คนขยันอยู่ที่ไหนก็ไม่อดนะครับผม ขอให้ขยันครับผม ถ้าไม่ขยันก็ไม่มีทานครับผมเนาะ น้ำดีไฟดี ครับผม ก็สบายใจสุขใจในบ้านเรา นะครับผม แต่อันนี้ไม่ดีครับผม มันเป็นเม็ดจริงๆเนาะเขาเรียกว่าเป็นพริกเป็นล่าแล้วเนาะเดี๋ยวก็เก็บทิ้งครับผม ใช้ไม่ได้ครับผมนี่เนาะ ไอ้แมงวันทองต่อยครับผมเนาะ ตรงนี้ก็ยังมีดอกไม้นะครับผมสวยๆคนมักสวยมักงามอยู่หม่องใดก็มีครับผมความสวยความงาม เดี๋ยวไปดูมะม่วงไกลๆเนาะเดี๋ยวไปซูมให้ไกลๆเบิ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับเป็นมะม่วงอกร่องนะครับผม ลูกละยาเลย เวลาสุกนี่หอมหวานนะครับผมมะม่วงอกร่องครับผม เป็นมะม่วงอกร่องนะครับ นี่ และนี่ก็คือมะนาวครับผมแต่ลูกไม่เยอะ แต่ก็สวยเนาะนี่ครับผม มะนาวครับผม มีมะนาว มะนาวกับพริกอยู่ด้วยกันครับผมนี่ครับเป็นพริกวะ กำลังสวยแล้วครับพริกเนาะมีพริกด้วย ข้างล่างนู่นก็ ต้นมะเขือเทศครับลูกขาวๆนั่นน่ะลูกมะเขือเทศเนาะครับผม ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วครับผมจะยาวไปเกรงใจเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม สวัสดีครับ